กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมเจ๋งสายลมคนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft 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 แต่ว่าเป็น Minecraft เวอร์ชันมือถือนะครับผม เป็น Minecraft ในมือถือ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในมือถือ iOS นะครับผม หรือว่า iPhone นั่นเอง วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลง shader Minecraft ในมือถือกันนะครับผม จึบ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 โอเค เนี่ยภาพไม่สวยเลย ผมอยากให้ภาพมันสวยกว่านี้ ทำไง ไปดูกันนะครับผม ไป้าย อ่า ตอนนี้เราก็จะมาลงกันแล้วนะครับผม ก็ทุกคนก่อนแรกนะครับ อย่างแรกเลย ทุกคนต้องโหลดตัวนี้มานะครับ unzip นะครับผม เพื่อสามารถที่แตกไฟล์ของไฟล์ zip ได้นะครับผม ไฟล์หนังไฟล์หนังสือ โอเค แล้วก็เราจะไปโหลดกันเลยนะครับ ทุกคนต้องโหลดใน Google นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันไม่ใช่ Safari นะ Google นะครับผม Google นี่ผมจะให้เว็บตัวนี้ไปนะครับ เว็บตัวนี้ก็ทุกคนสามารถไปหาโหลดกันได้เลยนะครับ ในเว็บนะครับ มี shader ให้เลือกมากมายนะครับผม ถ้าทุกคนว่าเว็บนี้มันไม่โอเคแล้วก็ไปหาเว็บอื่นได้นะครับ ที่นอกจากนี้ โดยการพิมพ์ พิมพ์หาบนหน้า Google Search นะครับ Google Search เออ Search ใน Google นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวไหนดีนะ ตัวนี้ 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 ผมว่าตัวนี้น่าจะจับนะครับ <laughs> มันก็ยังมีภาพให้เราดูก่อนที่เราจะโหลดกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นภาพ ภาพอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอย่าง ตัวอย่าง โอเค ผมจะเอาตัวนี้แหละ โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด ตรงนี้เลย จึ๊บ กดโหลดเลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ ทุกคนต้องระวังมากครับ เพราะมันสามารถทำให้ไวรัสไวรัสเข้าเครื่องเราได้ครับ เราต้องระวังนะครับ พอกดหน้านี้แล้วกด Open ตรงนี้ครับ จึ๊บ ต้องทำตามผมแบบ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ กด Get Link ครับ จึ๊บ รอ สิบห้า วินาทีครับ รอไปนะครับ สิบห้า วินาที จึ๊บ โอเค ไปกดดาวน์โหลดครับผม นี่จะเชิญหน้านี้ละ หน้านี้สำคัญมาก นี่เห็นไหม มันจะเด้งอะไรไม่รู้ให้เรา เรากดยกเลิกอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องสนใจ แล้วเรากดยกเลิกเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องกด go นะครับ จะเด้งอะไรไม่ไม่รู้มานะ เห็นไหม ไม่เอา ปิดไปเลยนะครับ กด go อีกทีครับ จนหน้าเว็บที่โหลด จนหน้าเว็บนี้โหลดนะครับผม ต้องกดไปเรื่อยๆ จึ๊บ เห็นไหม โหลดละ นี่มันจะมาพาเรามา MediaFire นะครับ ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดกันเลยนะครับ จึ๊บ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ จึ๊บ นี่เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ จึ๊บ เห็นไหมทุกคน ดาวน์โหลดด้านล่างนะ ดาวน์โหลด จึ๊บ กดเปิดในครับ จึ๊บ ก็เราจะต้องเลื่อนหาแอป Unzip นะครับผม โอเค แต่ไม่มีตรงนี้เราต้องกดเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนี่ครับ ตรงนี้ Unzip กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับผม จึ๊บ นี่มันก็จะมาอยู่ตัวนี้นะ Unzip ลบตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน ผมเพิ่งโหลดไปเมื่อกี้ ลองดูก่อนที่จะอัดคลิป โอเค มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลบตัวนี้ก่อน มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เอ พี อี เอส วี สองจุดหนึ่ง วี สอง หนึ่ง เออนะครับ ตัวนี้ แต่จะเป็นนามสกุล เอ็ม พี Pack นะครับ เราต้องเปลี่ยน เอ็ม พี Pack เป็น zip นะครับผม โดยการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แก้ไขส่วนขยายของแฟ้มนะครับ กดตรง i ก่อนครับ กดตรง i ตรงนี้นะครับ แก้ไขส่วนขยายของแฟ้มนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็จะแก้ไขคำว่า เอ็ม พี Pack นี่เป็น zip นะครับ zip นะครับ โอเคนะครับ โอเค สำเร็จแล้วครับผม แล้วก็กดตรงตัวมาเลยครับ เพื่อที่ทำจะทำการแตกไฟล์ครับผม จึ๊บ นี่ แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค เราปิดโปรแกรมนี้ไปได้เลยครับ ปิด unzip ไปได้เลยครับ แล้วเราก็เข้าตรงที่นี้ครับ ไฟล์ครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วครับใน iOS นะครับ ใน iPhone ทุกคนต้องมีครับคำว่าไฟล์ครับ นี่ แล้วทุกคนก็สมมติว่าเราเจอหน้าแรกแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องกดนะว่าใน iPhone ของฉันครับ จิบ เราจะเจอ Minecraft แล้วก็ unzip นะครับ ตอนแรกเราเข้า unzip ก่อนนะครับ เพื่อเราจะเอาไอตัวที่เราแตกไฟล์นะครับ ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ไง ตัวเนี้ย เอ พี อี เอส สองจุดหนึ่ง วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โอเค ตัวนี้ กดย้ายว่าคัดลอกก็ได้ครับ แต่สมมติว่าผมถนัดย้ายนะ กดย้ายไปเลยครับ นี่ ย้ายไปเลย ตอนแรกมันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคน เนี่ย เราก็เลือกตรงที่ Minecraft นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเกมนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ กดเกมแบบนี้ ทีแรกจะเป็นแบบนี้ กดคอมโมแจงนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Resource Pack นะครับ Resource Pack มันจะเป็นแบบนี้ กดเข้าไป กดย้ายนะครับผม เนี่ย ตอนนี้ผมลงลงไปก่อนแล้วนะ ผมจะแทนที่ไปเลย แทนที่ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผม ไปกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผม <laughs> กดตรง setting เลยครับ เพื่อเราจะเปลี่ยน shader นะครับ กด setting นะครับ แล้วก็กดเลือกหาอะไรเนี่ย global อะไรวะ resource โอเค มันก็จะเจอ My Pack นะครับผม นี่เห็นไหม เนี่ย My Pack ก็คือที่เราลงไปก่อนหน้านะครับ เมื่อเมื่อกี้ผมลงตัวนี้นะ หนึ่งเอ้ยสองจุดหนึ่งเนี่ย เห็นไหมทุกคน เนี่ย ตัวนี้กด activate ครับผม activate นะครับทุกคน กดเข้าไปจึ๊บ กด activate โอเค แล้วมันก็จะเลื่อนมาอยู่บนนี้นะ นี่ ก็คือว่ามันใส่เรียบร้อยนะครับผม ไปเข้าเกมดูกันเลยครับ อืม play ไป วันนี้อาจมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะครับผม ตอนเช้าไม่รู้ว่าเขาไปเขาไปไหนกันนะครับ โอเค <laughs> นี่นะครับผม นี่ โอ้ Enderman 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 อุ้ยตกใจตกใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมลืมไปว่าผมเล่นในโหมดครีเอทีฟอยู่นะครับ นี่ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ shader ของผมนะครับ นี่มันก็สว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนดาวน์โหลดนะครับผม นี่ มันคงสวยสู้คอมไม่ค่อยได้นะครับ แต่ผมว่าก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าทุกคนอยากสวยกว่านี้ทุกคนต้องไปหาในเว็บเองนะครับผม ผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนหาเลื่อนหาลองเลื่อนหาดูก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นการสอนทุกคนในวิธีการลงเฉยๆนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ และและหากทุกคนอยากปิดมันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนปิดด้วย setting เหมือนว่าในนี้จะเอาออกไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เราต้องออกออกเกมก่อน อืม โอเค กด setting หน้าเกมนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า global นะครับ resource โอเค แล้วเลื่อนเออมันจึง activate อยู่นะครับ จึ๊บ กด กดนี้ครับ just โอเค นี่ครับ มันก็จะเสร็จแล้วครับ ยังไง เสร็จยังไง ก็จะออกแล้วไงทุกคน กดเข้าเกมดู อืม ถ้างงก็ติดต่อผมในแฟนเพจนะครับผม ผมจะอธิบายให้ทุกคนเอง สอบถามกันได้นะครับ จึ๊บจึ๊บนี่ไง โอเคครับ นี่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ออกเรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วผมจะทำคลิปใหม่ๆสาระดีๆให้ทุกคนได้ติดตามชมดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ